หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่ง วันนี้นะครับเราก็มาเจอ กันนะครับใน ช่องที่2 Amazing Moon Story นะครับไม่ได้ทำนานแล้ว ก็คิดว่าคิดถึงแฟนๆว่า เอาแหละนะครับเราจะมาทำช่องเนี้ย ในคอนเทนต์ที่แตกต่างกัน นะครับ ฉะนั้นเราก็ยังหาคอนเทนต์ไม่ได้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวนะครับ ก็จะมี ส่วนของ LUNA หรือ TERRA แหละที่มีความคืบหน้าที่สุด ในช่วงนี้นะครับ ตัวของชิบะ กับเหรียญมีมของสายอีลอน มัสก์มีเหมือนกัน เราก็ มาดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ ในตอนนี้นะครับมันมีส่วน บางข่าวบางเรื่องที่ค่อนข้างน่าสนใจ นะครับ เมื่อผมไปหาข้อมูลมา มันเป็นเรื่องที่วาน นะครับ แม้แต่ Binance เอง TerraFormLab Do Kwon เองพยายามทำให้เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับ LUNA หรือ TERRA นะครับว่าเป้าของราคาของ LUNA หรือ TERRA เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเรื่องของ เครือข่ายของ TERRA เนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไร หลังจากที่มันแยกออกมาเป็น3เหรียญ นะ โอเคนะครับ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่าตั้งแต่การล่มสลายมา เขาก็จะใช้คำว่า Luna Classic นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปย้อนดูตั้งแต่ กราฟเลยตั้งแต่ Binance นะครับ ดูกราฟวัน กราฟ week กราฟอะไรพวกเนี้ย ผลปรากฏว่า Luna Classic เนี่ย ทางทีมของ TERRA นะครับรวมถึง Binance เอง พยายามทำให้เราเนี่ยเชื่อมั่น Luna Classic เกินไป ตรงนี้คือหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่า มันจะกลับไปที่120ดอล ใช่ไหมเพราะมันเป็น LUNA เดิม แล้วก็ข่าวเนี่ยก็บอกว่าจะมีการเผา Luna Classic ให้เหลือประมาณ10,000 ล้าน นะครับ ให้อุปทานเท่าเดิม ซึ่งตรงนี้ เป็นส่วนที่ผิดเลยนะครับ คุณลองไปดูกราฟดูได้เทียบเอากับ LUNA กับ Luna C นะครับ LUNA เนี่ย ถ้าเราไปดูกราฟย้อนหลังเนี่ยมันเคยขึ้นไปถึง119ดอล แล้วก็ร่วงลงมา แต่ Luna Classic เป็นกราฟใหม่เลยนะครับ อันนี้หมายความว่าอะไรนะครับอันนี้ก็คือหมายความว่า แท้จริงแล้วตัวของ LUNA 2.0 คือตัวเดิม นะครับ แต่ Luna Classic เนี่ยคือตัวใหม่ นะครับ ฉะนั้น สิ่งที่แน่นอนนะครับคือ Luna 2.0 เนี่ย เขาจะมีการปรับขึ้นไปให้ได้ถึง120 ดอล นะครับเขาถึงให้ใครก็ตามนะครับที่ถือตัวของ Luna เนี่ยเดิมนะครับ ในช่วงการล่มสลายมาเทียบค่ากับ Luna Classic นะครับว่าถือเท่าไหร่มี Luna Classic อยู่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับ ก็จะได้รับเป็น AirDrop ที่ผ่าน ซึ่ง ถ้าคอนเซปต์ออกมาเป็นอย่างนี้คือไม่ Luna Classic จะไม่มีการเผา เหลือหมื่นล้านแน่ แต่กลับกันนะครับ Luna 2.0 อุปทานมีแค่หมุนเวียนมีแค่พันล้าน แต่ อุปทานเต็มจริงๆอาจจะมีหลักประมาณหมื่นล้าน นะครับ ฉะนั้น อันนี้ก็คือหมายความว่า Luna Classic ไปได้อย่างดีที่สุดคือ1ดอลลาร์ไม่ใช่120ดอลลาร์แบบที่ทุกคน เข้าใจกัน นะครับถ้าตามหลักฐานผมสรุปทฤษฎีถูกนะ ผมก็ยังมองตรงนี้อยู่นะครับ ก็ท่านคิดเห็นครับว่ายังไงนะ อย่างที่สองนะครับ USTC เหมือนกับมีการโม้เอาไว้นะครับว่าจะมีการเป๊กกับ Luna Classic นะครับ ก็ เขาผมไม่รู้นะว่าเขาพยายามพลิกลิ้นหรือเปล่า นะครับคือบอกว่าเฮ้ยความหวัง Luna Classic กับ USTC คือการเป๊ก นะครับ แล้วเราย้อนไป นะครับในทฤษฎีที่ผมเคยนำเสนอคือ Luna Classic จะเพกกับ USTC โอ้โหนะครับ อุปทานมันมีเยอะมหาศาลเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่ทำให้ USTC พังได้เลย นะครับหรืออาจจะทำให้ USTC เนี่ย ถ้าเกิดจะมีการเพิ่มเม็ดเงินหรือการเป๊กเข้าไปกันจริงๆนะครับคำนวณยาก ฉะนั้นมันจะมีคำตอบเดียวคือ Anthropy AI เนี่ยครับที่เป็น โมเดลในการจำลอง การ repeg นะครับของคุณเอ็ดเวิร์ดคิมเนี่ยจะเป็นคำตอบ นะครับอันนี้ก็คือ AI ซึ่งตอนนี้เงียบไปแต่ สิ่งที่ผมย้ำนะครับคือ ถ้า Luna Classic มันไม่มีการเผาที่เยอะขึ้น นะครับฉะนั้น มันจะ peg กับ USTC ยากมาก นะครับทางทีมของ TERRA Classic เนี่ย นะครับที่เป็นสาย L1TF แล้วก็ Validator ต่างๆพยายามชี้ประเด็นตรงนี้ว่าเฮ้ย ตรงนี้จะเกิดการ repeg กันนะ แล้ว อันดับแรกคือการ swap นะครับ ระหว่าง Luna Classic กับ USTC swap เพื่ออะไรนะครับ เพื่อ 1 คือ ต้องการทำให้ความเข้าใจนะครับว่า Luna Classic คือต้อง peg กับ USTC นะครับอย่างแน่นอน นะครับ 2 คือ ทำให้ Luna Classic เนี่ย ลดอุปทาน นะครับด้วยการ repeg ก็ได้ นะครับแต่มันบอกแล้วนะครับว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับการ repeg มันเกี่ยวกับการเผา นะครับ ฉะนั้น เราต้องมาดูตรงนี้กันอีกที นะครับ แต่ส่วนตัวผม น่าจะทำให้การ swap เนี่ยให้คนเข้าใจแบบนี้ก่อนเพื่อ คนจะซื้อ Luna Classic นะครับแล้วก็มีการใช้ USTC ส่วน Luna 2.0 ปล่อยมันไปก่อน ซึ่งตรงนี้นะครับถ้ามุมมองผมถูกต้องนะ Luna Classic จะไม่มีการ peg กับ USTC นะครับ แต่อาจจะ peg กับ USTN หรือเหรียญ Stablecoin ตัวอื่นแทน นะครับก็เป็นไปได้ แบบ USTN ที่คุณซาราด้านำเสนอ แต่ไอตัว Luna 2.0 เนี่ยข่าวเงียบมากนะครับ ไม่มีใครสนใจมัน นะครับแล้ว ทาง Binance ก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เขาไม่ได้สนใจ Luna 2.0 นะ บอกเหรียญนี้อันตรายด้วย นะครับไม่ได้ปลดออกจากหมายเหตุ เหมือนกับ Luna Classic กับ USTC ทำให้คนเข้าใจไปทางนั้น นะครับ แต่ ผมดูจุดประสงค์จริงๆแล้วนะครับคือเขาพยายามที่จะเล่นแร่แปรธาตุแล้วก็หลบการโจมตีจริงๆ ถามว่า repeg กลับมาไหม repeg นะครับแต่ก็อาจจะเป็นการช่วย Luna Classic ให้ไปใกล้กับ$1ด้วย อันเนี้ยผมก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นคือการ repeg ตัวที่2นะครับ แล้วตัวแรกเนี่ย ถ้าเกิดจะทำจริงๆคือ Luna 2.0 เนี่ย หรือ Luna 2 กับ USTC ตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่เหมาะที่สุด คุณลองดูอุปทานหมื่นล้านเหมือนกันทำไมเขาไม่ค่อยเผา USTC เลยนะครับ เผาเท่าไหร่เองนะครับ800ล้านนะครับจาก ทีมที่เขาส่ง USTC เข้ามาในชุมชนนะครับคนก็ลุ้นนะว่า USTC จะมีการเผานะครับ แล้วก็มีข้อเสนอต่างๆเข้ามามากมาย เผาไม่ได้เยอะเท่าไหร่ นะครับ เพราะอะไรนะครับเพราะเขาต้องการให้ USTC เนี่ย มันจะมีการ ขึ้นไป1ดอลลาร์ใหญ่ๆ เพราะตอนนี้นะครับไอ้ข้อเสนอเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะมีการตรึง USTC ไว้ที่ 0.02 ดอล นะครับแปลว่าเราต้องเจอ USTC หลายๆศึกมากๆเลย นะครับที่ราคาจะไปต่อถึง1ดอลได้ นะครับ ก็ย้ำไว้ตรงนี้นะครับว่า อุปสรรคมันเยอะนะครับ ฉะนั้น จุดใหญ่ของ USTC ที่จะไป1ดอลเนี่ยถ้าข้อมูลที่มีอยู่ตอนนี้แล้วเราเดานะ ก็คือการเผา USTC ให้เหลือหลักประมาณ1,000 ล้าน เท่ากับ คือลดให้มาเท่ากับ LUNA นะครับแล้วก็เกิดการเพกกัน นะครับเพื่อจะทำให้อุปทานเนี่ย มันมีการขึ้นมีการลง นะครับเพราะอุปทานเก่าของ LUNA เนี่ย 2.0 เนี่ยคือหมื่นล้านเหมือนกัน นะครับ ประมาณพันล้านเหมือนกันนะครับแต่ว่าในอนาคตก็อาจจะขึ้นไปที่หมื่นล้านก็ได้ เพราะว่า ใน Coin Market Cap เนี่ยมันระบุไว้แล้วว่าอุปทานเนี่ยเป็นอนันต์นะครับ Infinity คือยังไม่สามารถวัดอุปทานได้เพราะมันต้องมีการแจกดอก มุมมองผมตรงนี้เป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไปมากขึ้นข้อมูลก็มีมากขึ้น นะครับข้อมูลอะไรเก่าๆก็แบงค์ไว้ก่อน นะครับ มันเปลี่ยนได้เสมอแหละ นะครับ จะพูดอะไรก็ไม่มีทางตรงหรอกเพราะว่า คุณง่ายๆนะครับเรื่องของ proof of work นะครับทำไมคนถึงชอบ Bitcoin ที่สุด เพราะมันตรงดีนะครับมันมีอุปทานจำกัดดี ทำตามนั้นไม่มีมิ้นไม่มีเพิ่มไม่มีลด ตรงนี้แหละนะครับเป็นส่วนที่ทำให้ Bitcoin มันมีเสน่ห์ที่สุด หรือ BTC นะครับซึ่งต่างกับ Proof of Stake ยากมากนะครับ จะเผาก็เผายากจะทำอะไรก็ทำยาก ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมยังมองได้อยู่ว่า ไอ้สิ่งที่ผมนำเสนอมันใกล้เคียงที่สุดเลย นะครับการลดการขึ้นอุปทานของ LUNA กับ USDC เนี่ย มันเหมือนจะไปในทางที่สอดคล้องกันนะครับและสุดท้าย ไอการ peg ของ LUNA กับ USTC อาจจะเป็นตัวช่วย Luna Classic ด้วย นะครับให้มีคนใช้งานมากขึ้น นะครับเพราะคนก็ยังมั่นใจใน LUNA ที่จะเป็น LUNA เดิมที่จะเป็น Luna Classic นะครับจริงๆเขาอาจจะเล่นเพื่อพลิกลิ้นก็ได้ นะครับคือ ไม่ต้องการให้วาฬเนี่ยหรือคนที่จะเข้าใจ เข้ามาเก็งกำไรในตัวของ LUNA นะครับคิดว่าเป็นเหรียญโคตรกระจอกเลย แต่แท้จริงแล้วมันคือเหรียญเดิม นะครับเพียงแต่ว่า เขาให้ทำให้ชุมชนเนี่ยทำความเข้าใจแบบนี้ เพื่อหลบนะครับวาฬที่ต้องการเก็งกำไร นะครับไม่งั้น ถ้าใช้วิธีเดิม ศัตรูมันมีเยอะนะครับมันไม่เหมือนโซ ที่ มีป๋าใหญ่ ดันสนับสนุนอะไรอย่างนี้ นะครับ เขาก็เลยพยายามที่จะทำตรงนี้นะครับโดยที่โซไม่ต้องทำอย่างนั้นแต่ Luna Classic ต้องทำอย่างนี้เพื่อ ให้เกิดความหันเหและความ ไม่สงสัยแล้วกันนะครับ คนข้ามไปเลยนะครับไม่ได้สงสัย LUNA เฮ้ย มันคือ LUNA เดิมหรอมันจะกลับไป120ดอล119ดอลกว่าๆจริงหรือไม่ อันนี้เราต้องไปหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มี ช่องทางการติดต่อนะครับนั่นก็คือไลน์กลุ่ม Mission New Moon VIP กับตัวของ LUNA หรือ TERRA Luna Classic ครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ หนึ่งเรื่องเล่าจะเพิ่มหนึ่งความมั่งคั่งให้สำหรับคุณสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้